สวัสดีครับ ครั้งที่แล้วเราลองกล่องตัวนี้ใช่ไหมเจ็ดสองแปดศูนย์นะครับ แต่วันนี้ผมได้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าโรงงานเดียวกัน แต่เขาจะทำแบบตัวที่มันพรีเมียมกว่านะครับ เป็นยี่ห้อ Infinity e-bike นะครับ เจ็ดสองแปดศูนย์ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นปลั๊กพลาสติกธรรมดา ตัวนี้ก็จะให้เป็นปลั๊กซิลิโคนนะครับ แล้วก็วิธีการจูนของเขาจะแตกต่างจากกล่องตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปลองนะฮะว่ามันจะวิ่งหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เปลี่ยนลองอีส้มแล้วฮะ เพราะว่าอีแดงไม่อยู่แล้วครับ จากในคลิปนะครับ มีคนอยากได้มาขอซื้อไป ก็เลยต้องจัดคันใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปดูว่าอีส้มเนี่ยจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะถูกใจไหมครับกับคนดูนะครับ อ่า ผมก็ใช้แบตเจ็ดสิบสองเหมือนเดิม แบตนี่ผมแพ็คมาเอาแผ่นแมกกาไลท์แพ็คแพ็คปิดกันช็อตนะครับ แบตก็เป็นไมโครวัตต์นะครับ อ่า ผมใช้แผ่นยาง มันจะเข้าได้พอดีเลยนะ นี่ให้ดูฮะ เข้าได้พอดีเลย วิธีจัดวางของผมเป็นไง นี่ อ่า ผม อ่าจัดวางสายเหลือเฟือครับ พื้นที่เหลือเฟือเข้าสายได้เลยนะครับ ปิดสวิตช์กัน เอาละอ่านี่เข้าสายนะ อ่าเดี๋ยวไปลอง test เสียงกัน โอ้ใช้ได้ฮะ นี่เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สอง เกียร์สามครับ อ๋อที่ไมล์จะขึ้นอยู่ประมาณ อ่าหกสิบเก้า เจ็ดสิบครับ แต่ว่าไมล์นี่มันจะแข็งประมาณที่ผมเคยลองนะสิบ น่าจะได้นะครับ ความแข็งนะแข็งประมาณสิบ คอฝาเดิมได้ครบ นะครับ เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนละ นะ อ๋อ อุ๊ลองเบอร์นี้ โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย แรงอ่ะ ยกล้อเลย แรงกว่าแรงแรงแรงใช้ได้แล้ว โอ้ย ไม่ได้ครับไม่ได้แรงไป แรงกว่าของเดิมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะวิ่งเท่าไหร่ โอ้โห เหลือเฟือครับ นี่มีอากาศดีครับ มีฝนตกเล็กน้อยครับ โอ้โห ไปแล้วครับ หยอกๆครับหยอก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 ไปก่อนครับ โอ้ ไม่อยากให้รถอื่นๆแซงมันครับ ไอตัวกล่องไอตัวเจ็ดสองแปดศูนย์นะครับ มันสามารถรับแรงดันได้ถึง เก้าสิบโวลต์นะผมเคยลองแล้ว เก้าสิบถึงเก้าสิบหกโวลต์มันรับได้นะครับ แต่ว่าก็คือเวลาชาร์จเต็มของเจ็ดสิบสองโวลต์ก็บางแบตบางลูกก็จะเต็มอยู่ที่แปดสิบแปดโวลต์นะครับ โวลต์ต่ำสุดที่ผมเคยลองนะครับห้าสิบหกโวลต์นะครับยังวิ่งได้อยู่นะครับ ก็ยังได้ความเร็วที่สูงพอสมควรนะครับ โอ้ตะกร้ายังจะปลิวครับนี่ เจอลมไม่ได้เลยนะ โอ้ แรงอยู่ครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเทส ออกหนนใหญ่เลยโธ่เจ๋งอยู่แล้ว นะ ไปดูดิมันจะวิ่งได้เท่าไหร่ครับเอาแล้วครับ โล่งๆครับจัดไปเลยครับนี่โห สามสี่โอ้โห โอ้โห ทำเป็นเล่นไหมครับโอ้โหน้ำตาไหลเลยครับ น้ำตาไหลเลย ความเร็วขนาดนี้โอ้โหถือว่าเร็วนะครับ ประมาณแปดสิบนะครับ อ่าถือว่าวิ่งครับ โอ้ กลัวที่ไหนครับออกถนนใหญ่ต่อครับ นี่รถไม่ค่อยเยอะครับ แซงกันหมดทุกคันนะครับ นี่ก็อากาศเย็นดีครับมีฝนลงเม็ดเล็กน้อยนะ รถนี้ทำพร้อมส่งลูกค้าเลยนะครับเอารถลูกค้ามาเทสก่อนเลยครับ วิ่งระยะทางไกลๆครับมีผลกระทบอะไรไหมนะฮะ คนคงมองว่า รถไฟฟ้านะไม่มีบทบาทอะไรยิ่งรถจักรยานแม่บ้านนี่แบบรู้สึกแบบเอ้ยรถมันจะเร็วอะไรเท่าไหร่วะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นหมดเลย
อันนี้เดิมๆหรือแต่ง
แต่งครับ
ผมว่าแรงยิ่งเลย
แรงใช่ไหม
เออ
โอ้รถมอไซค์กวดมาไม่ทันนะครับ ทิ้งครับ จอดออกไฟแดงเมื่อไหร่ล่ะกูนำเลยครับไม่รอใครหรอกครับเอ้โอ้
ไม่มีใครได้กินกูครับง่ายๆ นี่เราวิ่งระยะทางคร่าวๆน่าจะประมาณ ห้าถึงหก กิโลครับ โล่งจัดเลยอ่ะโอ้โห ไม่มีใครตามมาเลยครับ มาตามไม่ทันนะเฮ้ยอวยตัวเองที่หมายเลย ดูครับจะมีรถแซงกูได้ไหมเนี่ยไม่มีโอ้ ให้ออกมาเลย โอ้โห เดินยาวๆไกลๆครับดูจะเกิดปัญหาอะไรไหมครับ ยาวๆ บิดยาวๆไกลๆ นั่นไง บอกแล้วครับไม่มีตาม มีแต่แดกเขา โอ้ใครจะมาตามกูทันวะดู ผ่านร้านมอไซค์ไม่มีเสียงเบิ้ลไม่ได้โอ้โคตรเซ็งเลย ไม่มีใครตามกูทันครับ โหดโหดโหด ไม่ให้แซง งงงงงง สังเกตนะครับว่าถ้าติดไฟแดงหรือที่ไหนนะครับ มันต้องมีคนถามอยู่เรื่อยพี่ รถพี่ทำมาหรือเปล่าครับ ทำไมผมวิ่งตามไม่ทันพี่เลยครับนี่โอ้คำถามประจำแล้ว อ๋อนี่เทสยาวๆเลย สัสๆนะวิ่งแบบโหดๆ เอาละโอ้ ห้าจุดหก กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ เดินทางนะครับ แบบแม็กกันสุดๆเลยนะฮะ เฮ้ยไปดูนี่ความเร็วเท่าไหร่ โอ้แปดสิบสองครับ นะแปดสิบสอง นะครับถือว่าสุดยอดอะนะรถแม่บ้านนะครับวิ่งแปดสิบสองนี่ไม่ธรรมดา นะดูข้างๆฮะกล่อง กับแบตนะสองอย่าง ไม่ธรรมดาจริงครับ โอเคครับ